โรงเรียนหนองกุงวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งสอง บ้านหนองใหม่ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คน เขตบริการสามหมู่บ้านได้แก่ บ้านหนองกุง บ้านหนองใหม่ บ้านกลาง นอกจากนี้ยังมีนักเรียนนอกเขตมาเรียนด้วย ได้แก่ บ้านป่าแดง บ้านกระต่าย บ้านมะอึ บ้านกุดตะเข้ โรงเรียนหนองกุงวิทยา มีข้าราชการครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวปนัดดาเที่ยงโยธา ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงวิทยา ซึ่งโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School กลุ่ม A โรงเรียนระดับประถมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาส หนึ่ง ด้านนโยบาย การสนับสนุน และแผนการดำเนินงาน การสื่อสารนโยบายของผู้บริหารภายในโรงเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ บริหารจัดการแบบบูรณาการแบบมีส่วนร่วม ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าด้วยหลัก สาม อาร์ พัฒนาสู่โรงเรียนปลอดขยะ มีเป้าหมายเพื่อให้ครูบุคลากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในโรงเรียน มีความรู้ความเข้าใจ และมีจิตสำนึก มีวินัย และมีส่วนร่วมในการจัดการขยะภายในโรงเรียน โดยใช้หลัก สาม อาร์ แผนการดำเนินการโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนได้มีการบรรจุโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนหนองกุงวิทยา สอง กระบวนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมจัดการขยะ โรงเรียนหนองกุงวิทยา มีหลักสูตรที่ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการจัดการขยะมูลฝอย จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง และการอบรมให้ความรู้ การมีส่วนร่วมของผู้เรียน และบุคลากรภายในโรงเรียน ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมความรู้การคัดแยกขยะอย่างถูกต้อง มีการส่งเสริมการลดขยะโดยการทำสิ่งประดิษฐ์เป็นของเล่น ของใช้ เช่น กระเป๋าจากเศษผ้า แจกันจากขวดพลาสติก รถจากฝาขวดน้ำ และที่สำคัญ ผู้เรียนและบุคลากรมีการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ซึ่งเป็นผลมาจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างจิตสำนึกให้กับผู้เรียน ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการคัดแยกขยะ และการลดปริมาณขยะในโรงเรียน สาม การจัดการขยะในโรงเรียนโดยใช้หลัก สาม อาร์ เส้นทางการจัดการขยะของโรงเรียนหนองกุงวิทยา มีการจัดการขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ โดยแบ่งเส้นทางการจัดการออกเป็นสี่เส้นทาง ซึ่งมีผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจ กิจกรรมการจัดการขยะทั้งสี่ประเภทตามหลัก สาม อาร์ โรงเรียนได้ส่งเสริมให้คณะครูและนักเรียน มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการลดขยะที่ต้นทาง โดยใช้หลัก สาม อาร์ ประกอบไปด้วย Reduce Reuse Recycle จัดให้มีกิจกรรมการจัดการขยะแต่ละประเภทในโรงเรียน เพื่อนำขยะที่เกิดขึ้นกลับมาใช้ประโยชน์ เช่น กิจกรรมการประดิษฐ์กระเป๋าจากเศษผ้า ทานให้หมดลดขยะ กิจกรรมการใช้ภาชนะซ้ำ กล่องอเนกประสงค์จากฝาขวดน้ำ นวัตกรรมการจัดการขยะของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการสร้างการเรียนรู้การคัดแยกขยะของโรงเรียน จนเกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อการจัดการขยะมูลฝอย และมีการส่งเสริมการคัดแยกขยะ ลดการใช้ การใช้ซ้ำ และการนำกลับมาใช้ใหม่ ตามหลัก สาม อาร์ สี่ ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ มีการส่งเสริมความรู้การจัดการขยะให้กับผู้เรียน ผ่านการเรียนการสอน การอบรม เสียงตามสาย และบอร์ดให้ความรู้ของโรงเรียน ผู้เรียนและบุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น ในระดับดี มีการส่งเสริมจิตสำนึก และปรับพฤติกรรมของผู้เรียน ให้สามารถคัดแยกขยะ และการจัดการขยะได้อย่างถูกต้อง ตามกิจกรรมที่กำหนดความสำเร็จของกิจกรรม วัดได้จากข้อมูลปริมาณขยะที่ลดลง โดยมีผลต่างอยู่ที่ สาม กิโลกรัมต่อวัน และ ศูนย์จุดศูนย์สี่ กิโลกรัมต่อคน โรงเรียนหนองกุงวิทยา ได้วางรูปแบบการดำเนินงาน เพื่อให้สามารถเป็นโรงเรียนปลอดขยะที่ยั่งยืนและต่อเนื่อง ห้า การจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งแวดล้อมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนหนองกุงวิทยา ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำไปสู่การบูรณาการปุ๋ยหมักรักแวดล้อม ในรูปแบบของปุ๋ยหมักรักโลก เพื่อนำไปบำรุงต้นไม้ให้เจริญงอกงาม ทำให้ต้นไม้เติบโตอย่างรวดเร็ว จากผลการดำเนินงานโครงการ Zero Waste School ทำให้โรงเรียนของเรานั้นมีปริมาณขยะลดน้อยลง การคัดแยกขยะโดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน คุณครู และบุคลากรในโรงเรียน จึงทำให้โรงเรียนของเรานั้นร่มรื่น น่าอยู่ สะอาด และปลอดภัย ขอขอบคุณค่ะ